เนี่ยคนกายทางไปกายทางมา เพิ่นสิว่าลูกหลานให้มาเฮ็ดเด้เนี่ยเอา
แม่จะไปไม่เฮ็ดกับกูมันกูดูกูก็เฮ็ดของกู เอ้ยเฮ็ด
กูมันกูดูกูก็เฮ็ดของกู คนคนบ่เข้าใจก็ว่าโอ้ยเฒ่าแล้วก็มาหาเฮ็ดงอมๆเงียมๆเสียหญ้าเสียค่าเพิ่นสิว่าเอาแล้ว
ไปเงินมันติ
โอ้ย
กินข้าวพุละกองด้วย
ว่ากูสิเงินมันหยังกินข้าวคนละกองด้วยพะนะพี่น้องเบิ่งเด้อล่ะ
กูดูเพราะกูพี่ด้วยกูเคยเฮ็ดกูก็เฮ็ดไปซั่นเนาะ
เฮ้ เออ กูดูเพราะกูกูเคยเฮ็ดกูก็เฮ็ดตัวพะนะว่าจังซี่ล่ะพี่น้องคันอยู่ซื่อๆเป็นหยังเกาะ คันอยู่ซื่อๆเมื่อยว่าติ คันอยู่ซื่อๆเมื่อยว่าซั่น
เมื่อยเมื่อยซั่นด้วย
นอนหลายเมื่อย ข่อยก็นอนหลายคือไม่แห้งเจ้าก็นอนหลาย นั่น
กูขี้คร้านก็
เฮ้ยอย่ามาเว้าหลายหมู่ขี้คร้านก็เป็นจังซั่นล่ะพะนะผู้ใดรถกายทางกายไปกายมานั่น นี่พี่น้อง
เป็นเงินมัน
เฮ้ยเว้าบ่ม่วนคักกูสิเงิดมันอีหยังพะนะนี่นี่ถนนทาง ติดถนนบ้านข่อยติดถนน
เฮ็ดมันด้วย
นั่น นั่น
ไม่ได้ ไปเกี่ยวของกับเขา
เอา แม่หยังก็ว่าหยังก็
เฮ็ดไผเฮ็ดมันบ่ได้ไปเกี่ยวของกับเขาตัว
ติ เฮ็ดไผเฮ็ดมันบ่ได้เกี่ยวของกับไผ ไผขี้คร้านก็นอนอยู่ซื่อๆว่าติ
อืม
เออ
ไผอยากก็นอนกินอยู่
เออไผอยากก็นอนกินอยู่หั่น อ่ะลูกหลานถามว่าเมื่อยบ่เนี่ยเฮ็ดแต่ลูกหลานถามว่าเมื่อยบ่
เมื่อยก็เซามีแฮง
แม่ก็เช้ามีแห้ง
อืมนั่ง
ติ แม่ก็เช้ามีแห้งนั่ง เออ ไปยืนยืนบ่ไหวดอกพี่น้องแล้วว่าเราออกกำลังกายจ้ะนี่นี่ซุมื้อนั่นล่ะอยากมาเฮ็ดจังซี่ซุมื้อนี่ได้เสียมอันนึงแล้วก็แย่หน้าแย่หลังอยู่พอปานนี้ อืม อืม แต่กี้แฮงคักกว่านี้แม่นบ่บ่อยู่ซื่อๆแม่นบ่
อยู่ซื่อ
อ่า
คนใดก็บ่หกได้
เด้
เดี๋ยวนี้ว่าซั่น
หม้องใดก็บ่หกจักหม้องแม่นบ่ อืม
หกหมดทำหลังบ้านมันหกคัก
เอ้ย จ้างเขามาเสียให้ก็ได้
อืม น่าเงินหลาย
<laughs>
บ่พอจ้างไปจ้างแม่มันเฮ็ด
เฮ็ดบ่ไหวก็ต้องจ้าง
เฮ็ดเอาก็ได้ด้วย
เฮ็ดบ่ไหวก็จ้างเด้อ นี่แหละจ้าพี่น้องจักหน่อยก็ง้อมๆเข้าไปในพุ่นเด้นะถือได้โต๊ะก็ต้องก้อยต้องก้อยเข้าไปจังซี่ซุมื้อ หน่อย ส่วนมากก็ อันเห็นบ่
เสียหน้าตะเหนาก็บ่ออกโอ้
หมู่เสีย
มันก็ลงไม่สิ
มันหยังดอกย่านคนกายทางมาว่าโอ้ยเฒ่าแล้วก็ลงมาเฮ็ด
เฮ็ดก็ไปหยังกูเฮ็ดกูบ่เฮ็ดแข็งแรงกูเฮ็ดพอกูเศร้าเมื่อยซะโอเศร้ายืดเศร้าหยั่งเศร้านอนหลายกูก็เหนื่อย
ลูกเต้าบ่บอก เต้
บ่แม่นมาเฮ็ดอีหลีเด้นี่
เออ เฮ็ดพอให้เจ้าของเหี่ยออก
เท่านั้นตัว
เออ อืม อืม คันอยู่ซื่อๆหลายเมื่อยแล้วว่าจ้ะพี่น้อง นอนหลายนั่งหลายก็เมื่อยนี่ อืม อันคันเขามาว่าแน่ก็ซ่ามึงหยังอีขี้คร้านโลดแล้ว นี่แหละจ้ะบ่อยู่ซื่อๆดอกอืม ความดูความมันของผู้เฒ่าเนาะจ้ะเนาะเปิ้น <laughs> เออขอบคุณหลายๆจ้ะ เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายดูอัดคลิปได้เนี่ย <laughs> บ่พอใจไอ้บ๊ายบายที